เอาละครับผมสวัสดีครับผมกลับมาสู่เกม Seven Guardians กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับผมรูซาก้านะครับ Warrior นะครับ เพิ่งได้มาตอนช่วงแรกๆเนาะ นี่เลยครับผม วันนี้เรามาดู skill ก่อนว่ามีอะไรบ้างตอนนั้นก็เคยพูดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รีวิวนั่นเอง ก็ลองมารีวิวกันมีอะไรก็รีวิวให้หมดเลยนะครับตอนนี้ <coughs> นักรบที่กำเนิดจากคลื่นนะครับผม มาในฝันของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับยอช ที่เรือยอช อัน passive skill แรกนะครับเป็น skill ติดตัว skill เผ่ารูชาก้า เข้าสนามรบด้วยการขี่คลื่นนะครับตัวนี้ก็ขี่คลื่นแล้วก็ชนศัตรูนั่นเอง ด้วยคลื่นอันที่2เป็น skill ป้องกันของเผ่ารูซาก้านะครับรับพลังโจมตีรับพลังของเทพเจ้าทะเลยอชนะครับผม มีโอกาส 30% ที่จะลบสถานะไฟไหม้แล้วก็กระเด็นนั่นเอง โอ้โหแบบว่ากันกระเด็นด้วยกันไฟไหม้ด้วยนะครับ2อย่างเลยนั่นเอง แล้วก็ Aqua Spear นะครับตัวนี้ ก็เป็นปักหอกนะครับปักหอกมันมีหอกมันใช้หอกนี่ไง มันปักหอกนะครับปักหอก แห่งวารีอย่างรุนแรงทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายนั่นเอง อันสุดท้ายนะครับเป็น ulti สุดท้ายของเขาเป็น skill passive Wave Explosion นะครับ ก็เมื่อศัตรูชนคลื่นนะครับ เมื่อศัตรูชนคลื่นจะเกิดระเบิดขึ้นแรงตามจำนวนวีรบุรุษ รูซาก้านะครับของเราในสนามรบพร้อมทั้งระเบิดตัวเองด้วยก็คือเป็นตัวเนี้ยเป็นสายพลีชีพนั่นเองครับผม ซึ่งพลีชีพแต่ละครั้งค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเหมาะที่จะลง PVP แล้วก็เอาไปลงกันด่านกันสงครามนะครับผมกันบ้านตัวเองนั่นเอง เหมาะมากเลยนะครับแต่ลุยด่านเหมาะไหมก็ อยู่ที่ความเหมาะสมของการเล่นของด่านนั้นๆด้วยนะประมาณนี้ครับผมต้องลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะ เราจะเอาตัวนี้ไปลองดูด่านที่ ดูทางแล้วมันจะบางๆเลยนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีเกาะอะไรเงี้ย เราก็ต้องเล่นด่านธรรมดาให้เห็นเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน อย่างเช่น ด่านไหนดีอะลองดูบอสก่อนนะครับผมถ้าเกิดบอสเนี่ย เห็นเอฟเฟกต์ก็ดี มาเราจะปล่อยไปครับผม จะเป็นคลื่นอย่างนี้เลยนั่นเอง เพราะว่าปล่อยช้ามากเราจำเป็นที่ต้องสลับกันกับโลกด้วยนะครับ จะเป็นการพลีชีพตัวเองครับผม เอาโลกไปให้รับตีนปุ๊บ ปล่อยลูชาก้าวิ่งไปปุ๊บขึ้นปุ๊บแล้วก็ตายครับผม เพราะเมื่อกี้ครับผมจะไม่มีการอะไรเกิดขึ้นครับก็คือเป็นการระเบิดตัวเองของลูชาก้านะครับผม วิ่งไปปุ๊บถ้าบอสไม่ตายก็ตัวเองตายแต่ว่าจะเป็นการรับให้เขาได้รับความเสียหายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเผ่านี้เป็นเผ่าที่พลีชีพเพราะว่าต้องเล่นแบบรอบเดียวจบก็คือไม่จำเป็นต้องมีบอกออกมาหลายๆรอบคือไม่น่าจะเหมาะกับการเล่นด่านซะมากกว่านะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ ก็นี่แหละครับตัวนี้ มีบอสมาเหรอ <laughs> เราไปดูกันในด่านปกติดูนะครับด่านปกติเป็นยังไงเอ่ย เอาด่านง่ายๆดีกว่าอ่ะ ถ้าเป็นด่านพวกนี้อันนี้มันจะโดดมาใกล้เกินไปครับ ด่านพวกนี้แหละครับเหมาะเลย จะปล่อยแค่โลกกับซึ่งปล่อยโลกกับวอริเออร์ตัวนี้แหละแต่ว่ามันจะไม่ปล่อยตัวอื่นดีกว่าปล่อยพวกนี้ง่ายกว่า ปุ๊บ ครับเป็นการ cooldown มันช้า ปล่อยตัวอื่นไปรับตีนก่อนเลยนั่นเองครับ เนี่ยปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยไปเรื่อยๆ ยังไงโลกก็ตายแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะดูรูซาก้านั่นเองครับผม เรียบร้อยนะครับจบไปอย่างสวยงามเลย โอเคครับผม แล้วนี่ก็คือการรีวิวเผ่ารูซาก้านะครับผม แต่ว่า ต้องเอาไปลองเองนะครับต้องเอาไปลองเองจริงๆ คือถ้าให้ลุยด่านนะครับแต่ถ้าไปลุยกับพวก warrior อะไรเงี้ยพวกไอ้ลุย PVP หรือว่าลุย สงครามเกียรติยศนะครับก็ ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเปิดสงครามเพราะว่าตอนนี้ตัวนี้ยังเวลน้อยอยู่ครับสำหรับผมก็คงไม่ไหวนะครับ ลองกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ